ทุกผลครับ สุขในมงคลมีถึงแต่พรครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้มีผู้มาแจ้งนะครับ กระเป๋าสตางค์นะครับของ นายเลิศบุภาวาสบ้านม่วงน้ำนะครับ
ค่ะ
ได้หายไป ในกระเป๋าก็มีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
เงิน เจ้าของท่านว่าเอาไปเลยแต่กระเป๋าซึ่งเป็นเอกสารขอคืน
อ๋อเฉพาะเอกสาร ค่ะ
นะครับขอคืนนะครับ
ถ้าไม่กล้าคืนให้ทำไงอาจารย์ โทรไปที่
นายเลิศบุภาวาสบ้านม่วงน้ำนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่สะดวกนะครับ ท่านใดที่เก็บกระเป๋าได้ท่านจะกรุณาโทรเข้าหมายเลขท่านก็ได้นะครับ 0851260396 นะครับ
ค่ะ
0851260396 นะครับ
ค่ะ หรือถ้ายังไงก็เอามาแจ้งที่พิธีกรก็ได้ค่ะ
ได้ครับได้เลยครับได้เลยครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ
นะคะ ค่ะ
ขอบพระคุณในความมีน้ำใจของพี่น้องนะครับเงินทองท่านจะได้ท่านเอาไปเลยครับแต่ขอเอกสารคืนนะครับ
ค่ะ ค่ะ แจ้งได้ที่พิธีกรทั้งสองท่านเลยนะคะ
เชิญนะครับ พอดีมีแขกที่เดินทางมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านมาร่วมงานประเพณีครั้งนี้นะครับอยากจะมอบรางวัลให้กับผาแดงนางไอ่
ค่ะ
บ้านเทพทานนะครับท่านมาหรือยังครับ ท่านบอกว่าอยากจะมอบให้กับผาแดงนางไอ่บ้านเทพทาน อ๋อท่านในช่วงแสดงมั้งครับ โอเคนะครับรออยู่ก่อนนะครับ
แต่ดูผาแดงนางไอ่บ้านนี้สนุกสนานนะคะแล้วก็สาวงามนะคะ
ดูครับสาวงามทั้ง 33 34ท่านนะครับตอนนี้แปรรูปขบวน
ค่ะ ค่ะ แปรรูปขบวนแล้วนะคะมีทั้งนั่งทั้งยืน
คนหนึ่งมีนั่งทั้งยืนนะครับ ดูความหลากหลายก็ เรา